เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ อคธีโรในธรรมะจากภูผา เสียงนกก็ <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยนะเสียงนก <coughs> เสียงใสเสียงเพราะเลยล่ะเสียงนก อะไรแต่ละวันที่ผ่านไป <coughs> ก็ได้ยินเสียงสัตว์เสียงนก อะไรต่อมีอะไรแล้วก็ผ่านไปด้วยดีกับสิ่งที่ดีๆกับชีวิต ผ่านไปกับสิ่งที่เป็นประโยชน์ และผ่านไปกับการงาน ฉะนั้นการผ่านไปกับการงานนี้เป็นเรื่องราวที่ดีญาติโยมทั้งหลาย โยคาเตชายเตภูรินะ คือปัญญาต้องเกิดจากการใช้งาน โยคาเตชายเตภูรินะ คือปัญญาเกิดจากการประกอบการใช้งาน ถ้าไม่ประกอบไม่ใช้งาน <coughs> ปัญญาก็ไม่เกิดทักษะก็ไม่เกิด เมื่อเราคิดจะทำอะไร เมื่อคิดจะทำมันดีแล้วนะ ถ้าได้ลงมือทำนะ สติมันก็เกิดความเพียรมันก็เกิดขันติมันก็เกิด มันเกิดเมื่อเราคิดจะทำและทำ ทักษะจะเกิดขึ้นมาทันที การบุญการกุศลการประกอบความภาคเพียรเหมือนกันถ้าเราคิดจะทำ ทักษะมันก็จะเกิด คิดจะทำบุญขันติมันก็ต้องมาแล้ว สติมันก็ต้องมาแล้ว วิริยะมันก็ต้องมาแล้ว บุญทานอะไรก็จะมาเกิดจากทักษะ <coughs> ที่เราคิดจะทำบุญคิดจะทำนี่อย่างอื่นๆมันก็จะตามมา ถ้าไม่คิดจะทำมันไม่มีอะไรที่จะตามมาหรือไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นได้การบำเพ็ญบารมีสรรสร้างคุณงามความดี เป็นทักษะอันเลิศ ที่พระพุทธเจ้าท่านพาประพฤติปฏิบัติ ที่ท่านพาสรรสร้าง เมื่อท่านคิดจะสร้างบารมี เมื่อท่านคิดจะสร้างคุณงามความดีคิดที่จะทำ เมื่อท่านคิดจะทำแล้วทักษะต่างๆมันก็เกิดขึ้น สิ่งต่างๆก็จะเกิดขึ้นตามมาแต่ไม่คิดที่จะทำ นอนกินนั่งกินอยู่วันๆหนึ่ง <laughs> ก็ไม่ได้ประโยชน์ มีภาษาบาลีที่ท่านตรัสเอาไว้ อโมคังดิวสังกะยิรา อเปนะพหุเกนวา เป็นภาษาบาลี อโมคัง ดิวสังกะยิราอเปนะบะหุเกนวา วันวันหนึ่งเวลาเวลาหนึ่ง อย่าให้มันผ่านไปเปล่าๆมันต้องได้อะไรบ้างไม่มากก็น้อย ถ้าขายของก็ต้องขายให้ได้นะ ถ้าทำงานก็ต้องทำให้ได้นะ ถ้าเป็นช่างฉาบก็ต้องได้ฉาบนะถ้าเป็นช่างเชื่อมก็ต้องได้เชื่อมนะ ถ้าเป็นช่างทำการทำงานถ้าเป็นชาวไร่ชาวสวนก็ต้องได้บ้างนะ เข้าไร่เข้าสวนบ้าง ได้การได้งาน ไม่มากก็น้อย อันนี้เป็นฝ่ายที่เรียกว่าทางโลก ทางโลกทางธรรมก็เหมือนกันนั่นแหละไม่ต่างกันหรอก ฉะนั้นวันหนึ่งเวลาหนึ่งที่มันผ่านไปนี้ เราต้องทำอะไรบ้าง และสิ่งที่ทำนั้นต้องเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยต้องได้ทุกวัน ต้องได้ทุกวัน ไม่ใช่มันผ่านไปเปล่าๆต้องได้ใช้หินลับ ใช้หินลับปัญญาฝน <laughs> ฝนหินเหมือนฝนมีดเนี่ย ปัญญาต้องฝน โยคาเตชายเต เรียกว่าปัญญาต้องประกอบ ต้องประกอบนะ ต้องประกอบตัวสม่ำเสมอนะ ถ้าเราไม่ประกอบปัญญามันก็ไม่เกิด ปัญญามันต้องประกอบปัญญามันต้องฝน ทักษะมันจะเกิดเมื่อเราคิดจะทำการบุญการกุศลการภาวนาเหมือนกันแต่คิดจะลงจากกุฏิเดินจงกรมแล้วมันก็ <laughs> ทักษะมันเกิดแล้ว สติมันเกิดแล้วสมาธิมันเกิดแล้วขันติมันเกิดแล้วความเพียรมันเกิดแล้ว แต่ถ้าจะไม่คิดจะทำไม่คิดจะลงมาเดินจงกรมไม่คิดจะนั่งสมาธิ ไม่คิดจะท่องสวดมนต์เนี่ยยังไงก็ไม่ได้ จำไม่ได้ บทนั้นบทนี้เขาท่องกันจำไม่ได้ เขาสวดกันก็สวดไม่ได้ <laughs> เพราะไม่สร้างทักษะให้กับตัวเองไม่ฝึกฝนตัวเอง ไม่พยายามที่จะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้นะ ภาษาอีสานว่าโอ้ย อ้ายเจงกระดอพ่อเจงกระดอแม่เจงกระดอ เอื้อยจะมันเจงกระดอกระเดียเนาะ เจงหมายความว่าขยันตื่นแต่เช้า เอาควายออกคอกนึ่งข้าวอะไรต่อมีอะไรไปไร่ไปนาไปสวน โอ้ยเอื้อยจะมันเจงกระดอนเนาะ <laughs> จนก็นำมาเขียนเป็นเพลงเป็นอะไรเยอะแยะไปหมด เคยมีคำพูดอย่างนี้แต่โบราณมาแต่เก่า เอ้ยครูบาจะเป็นมันเจงกระดอนเนาะ เพิ่นอยู่วัดเพิ่นสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างหยังก็ได้ จะเป็นครูบาจะเป็นเพิ่นเจงกระดอนเนาะหลวงปู่นี่โอ้ยเพิ่นเจงกระดอนกระเดียอีหลีเด้ <laughs> เป็นคำพูดนะโอ้ยมหาองค์นั้นมันเจ๋งกระดอนเนาะ มันเจ๋งกระดอนเนาะ คือท่านขยันท่านคิดจะทำ คิดจะทำเนี่ยก่อน คิดจะทำคิดจะฝึก คิดจะปฏิบัติการทักษะมันก็เกิด จะเป็นนักกีฬาเนี่ยมันต้องคิดจะทำคิดจะเป็นก่อน แต่ไม่คิดจะทำคิดจะเป็น มันก็ไม่เกิดขันติไม่เกิดวิริยะไม่เกิด สติสมาธิ ต้องคิดจะทำก่อน เมื่อคิดจะทำแล้วทักษะอื่นๆมันก็จะเกิดขึ้น ฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลาย โยคาเตชายเตภูรินี่ปัญญามันเกิดจากการประกอบ ถ้าไม่ประกอบไม่ฝึกไม่ฝนเนี่ยมันไม่คมเหมือนมีดเนี่ยมันต้องมีหินลับมีด มันต้องมีหินลับมีดคอยลับมีด มีดมันถึงจะคม ต้องฝนอยู่บ่อยๆไปตัดกิ่งมงกิ่งไม้ถึงจะเข้า ไม่งั้นนะมีดทื่อ เขาเรียกว่ามีดขี้เถ้อ ภาษาโคราชเรียกว่ามีดขี้เถ้อนะ <laughs> ไอ้มีดขี้เถ้อเนี่ยโอ้ยเหมือนกับเอาเหล็กไปฟันไม้ ฟันยังไงก็ไม่เข้า มีดขี้เถ้อเนี่ยแม้จะมีก้ามเป็นมัดๆอย่างเงี้ยฟันยังไงก็ไม่เข้าเพราะมีดมันไม่คม เรียกว่ามีดขี้เถ้อมีดขี้เถ้อนะ ไอ้พวกขี้เถ้อขี้เถ้อนี่แหละ ขี้เถ้อมีแต่ขี้คุย ขี้โม้ขี้โอ้ขี้อวด แต่ทำไม่เป็น ไม่คิดจะทำด้วยแต่ใช้แต่ปากพูดแต่ไม่ทำ ใช้แต่ปากพูดแต่ทำไม่เป็นนะ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายการฝึกทักษะการฝึกประพฤติปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นทานการกุศล ถ้าคิดจะทำบุญทำทานแล้ว สติสมาธิมันก็มาหมด แต่คิดจะรักษาศีลแล้วสติสมาธิมันก็มา ปัญญามันก็เกิด โยคาเตชยเตภูริ ปัญญามันเกิดจากการประกอบ ปัญญามันเกิดจากการกระทำการฝนการฝึก ฉะนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านสอนเลยอโมคังดิวสังกยิราอเปนะพหุเจนวา เป็นภาษาบาลี วันวันหนึ่งเวลาเวลาหนึ่งนี้ พึงทำอะไรสักอย่าง อย่าปล่อยให้มันผ่านไปเปล่าๆโดยไม่ได้อะไรเลยต้องให้ได้บ้างไม่มากก็น้อย อัปเปนะนะ พระเกนวา คือมากบ้างน้อยบ้างก็ขอให้ได้ สิ่งที่เป็นประโยชน์ในแต่ละวัน อันนี้ดีนะอันนี้ดี ยิ่งยุคนี้ยุคโควิดเนี่ย ไม่ใช่นอนได้จนอ้วนกันไปหมดทั้งบ้าน <laughs> อ้วนไปหมดเลยเพราะว่าไม่คิดจะทำอะไร อยู่แต่บ้านไปไหนไม่ได้อะไรอย่างนี้ ต้องคิดจะทำอะไรบ้าง คิดจะปลูกต้นไม้คิดจะ ปัดกวาดเช็ดถูขอบหน้าต่างให้มันสะอาดสะอาด คิดจะถอดม่านมาซักอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเข้าทางผู้ปฏิบัติที่ไปไหนไม่ได้นี่ก็เข้าทางจงกรม เข้าทางจงกรมเข้าทางสมาธิ เข้าทางฝ่ายประพฤติปฏิบัตินะ ดังนั้นญาติโยมทั้งหลาย ปัญญามันจะเกิดเนี่ยเพราะการประกอบเพราะการฝน คือต้องใช้ ถ้าไม่ใช้ปัญญาปัญญาไม่เกิด ถ้าไม่ใช้สติสติไม่เกิด ถ้าไม่ใช้สมาธิสมาธิไม่เกิด เพราะสมาธิแหละเป็นตัวของสมาธิเอง ถ้าไม่ใช้ปัญญาปัญญาไม่เกิด มันจะเกิดมาได้ยังไงล่ะไม่คิดจะทำ ฉะนั้นคำพูดของอีสานเนี่ยอ้ายเก่งกระดอเอื้อยเก่งกระดอ โอ้ยหลวงพ่อหลวงปู่หลวงพี่จะมันเก่งกระดอเนาะ นี่จะมันเก่งกระดอเนาะ <laughs> พอครูบาอาจารย์เนี่ยท่านหมั่นมันเก่งกระดอเนาะมันเก่งหลาย หลวงปู่ชามันเก่งกระดอเนาะมันเก่งหลาย อันนี้เป็นคำพูด ที่พูดถึงการใช้ปัญญาใช้ทักษะ คิดจะทำ ท่านที่จะทำแล้วท่านก็ได้ทำ เมื่อได้ทำแล้วสติสมาธิปัญญามันก็เกิด พอไม่คิดจะทำเนี่ยมันไม่เกิดมันเกิดไม่ได้ มันไม่มีคุณธรรมข้อไหนที่มันจะเกิดมาเอง ว่าตัวเองเป็นผู้มีบุญมีบารมี สร้างคุณงามความดีมาเยอะแล้วเดี๋ยวความดีมันจะเกิดเอง มันไม่มีหรอกญาติโยมทั้งหลาย มันจะเกิดการฝึกมันเกิดจากทักษะ อะไรก็เกิดจากทักษะทั้งนั้นแหละ ช่างทองกว่าจะเป็นช่างทองอะไรละเอียดละออได้เกิดจากทักษะเกิดจากการฝึกเกิดการคิดที่จะทำทำไปทำมาก็จนเก่ง ไม่มีใครไม่เก่งบนโลกนี้ถ้าคิดที่จะทำ ไม่ว่างานอะไรก็ตาม เป็นโอกาสของทุกๆคนได้เท่าเทียมกันทั้งนั้น อันนี้พูดถึงเทียบให้ฟังยิ่งเป็นการประพฤติปฏิบัติ ที่เรียกว่าปฏิบัติธรรม ธรรมะเนี่ยกระทำคือการกระทำเนี่ย เมื่อคิดที่จะทำแล้วความเก่งมันก็มาพร้อมเลย แต่คิดที่ทำในความเก่งมันก็มาพร้อม ความตั้งใจมันก็มาพร้อม ความเพียรพยายามมันก็มาพร้อม แต่มันก็เก่งไปเอง เพราะคิดที่จะทำแล้วก็ได้ทำ ฉะนั้น โยคา เตชยเตภูริเนี่ย ปัญญาเกิดจากการใช้การประกอบ การฝึกการฝนเหมือนมีดต้องมีหินลับมีด หินลับปัญญาต้องมี ไม่ว่าจะเป็นการปัญญาการพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตา หรือปัญญาในการ สรรสร้างคุณงามความดีอื่นสร้างวัดสร้างวาสร้างเจดีย์ สร้างสถานประพฤติปฏิบัติธรรมและสร้างตัวเอง เรียกว่าอัตตสมบัติ คือสร้างตัวเอง สร้างคุณธรรม ขึ้นในใจของตนของตนเอง ที่เป็นสมบัติภายในตนสมบัติภายในตัว อันนี้เกิดจากการใช้ปัญญาถ้าไม่ใช้ไม่เกิด ก็บอกแล้วทาน ทานนั่นแหละทำให้เกิดทาน ยิ่งขึ้นไปอีกศีลนั่นแหละถ้าใช้แล้วทำให้เกิดศีลยิ่งไปอีกสมาธินั่นแหละถ้าใช้แล้วทำให้เกิดสมาธิขึ้นไปอีก ปัญญานั่นแหละใช้นั่นแหละถึงจะเกิดปัญญายิ่งขึ้นไปอีกเป็นอธิจิตอธิ ศีลอธิปัญญา มันถึงจะเกิดขึ้นมาได้ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย อาตมาก็เลยนำมาพูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง เหมือนนกนี่แหละร้องไม่หยุดมันก็ดังอยู่เงี้ยเสียงมัน เพราะมันคิดที่จะร้อง มันก็เกิดสิ่งที่สวยงามบนโลกนี้ เกิดเส้นเสียงที่เพราะพริ้ง ขึ้นมาถ้ามันคิดที่จะอยู่เงียบๆของมันไม่ร้องป่าไพรมันก็เงียบเหงา แล้วมันก็ไม่ได้แข็งแรงด้วยเพราะมันต้องบินมันต้องใช้ปอด เมื่อมันต้องมีปีกบินปากมันต้องร้องเพราะปอดมันต้องแข็งแรง มันถึงจะบินได้ใช่ไหมล่ะ มันคิดที่จะใช้ปากของมันได้เป็นเสียงร้องของนก ให้มันเพราะขึ้นมา ทั้งเป็นประโยชน์ทั้งเป็นประโยชน์กับตัวของมันเองนี่คือทักษะของมัน มันถึงบินได้ไปกลางอากาศได้ง่ายๆเพราะมันมีปอดที่แข็งแรง แล้วก็เสียงที่มันเปล่งออกไปนั่นแหละทำให้มันแข็งแรง เหมือนกันญาติโยมทั้งหลาย คนเราเหมือนกัน ในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยทำไมเราต้องสวดมนต์ไหว้พระมันเหมือนนกนี่แหละ นกมันบินจะบินได้ก็มันต้องใช้เสียงของมันแบบนี้ ทำไมเราต้องสมาธิทำไมเราต้องประพฤติปฏิบัติ เพราะมันเป็นทักษะ ที่จะทำให้เจริญทางศีลสมาธิปัญญา เป็นการพัฒนาทั้งทางกายทั้งทางจิต เป็นการพัฒนาและเป็นการ ใช้สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เป็นประโยชน์ขึ้นไปอีก อย่างสตินี่ ถูกใช้เท่าไหร่ก็จะเป็นประโยชน์มากไปเท่านั้น ถ้าใครที่ไม่รู้จักใช้สติเนี่ยมันก็โง่นะ เพราะเป็นของที่ไม่ต้องไปซื้อไปหาอะไรที่ไหน ไม่ต้องไปเดินห้างเดินหับที่ไหน มันใช้อยู่กับตัวเรานี้ได้ตลอดเวลาสมาธิเหมือนกัน ปัญญาเหมือนกันถ้ารู้จักใช้ มันถึงจะเกิดปัญญาถ้าไม่ใช้มันไม่เกิดนะ ฉะนั้น บาลีที่ท่านตรัสเอาไว้ว่าอโมคังดิวสังกะยิราอเปนะพหุเกนวา คือแต่ละวันแต่ละเวลานี้ ต้องทำอะไรบ้าง อย่าให้วันเวลามันเปล่าๆไปโดยไม่ได้อะไรเลย วันวันหนึ่งเวลาเวลาหนึ่งที่มันผ่านไปนี้ ต้องให้ได้อะไรบ้างไม่มากก็น้อย อันนี้มันน่าฟังนะ <laughs> อันนี้มันน่าฟังคือวันวันหนึ่งที่มันผ่านไปต้องได้อะไรบ้างไม่มากก็น้อย ต้องได้ประโยชน์อย่าให้มันเปล่าๆอย่าให้มันเสียเวลาเปล่าๆอย่าให้มันเสียแรงและลมหายใจของเราทิ้งไปเปล่าๆอย่าทิ้งมันไปเปล่าๆอย่าให้มันถูกทิ้งไปเปล่าๆลมหายใจของเรามีประโยชน์มากนะ มาภาวนาพุทโธ สัมมาอรหังยุบหนอพองหนอ หรือกำหนดลมหายใจเข้าออก มีความรู้ตัวทั่วพร้อมในสรรพางร่างกายของเรา กำหนดในสติปัฏฐานที่สี่กายเวทนาจิตธรรม กำหนดลงไป เรียกว่าสร้างสติก็ได้สติ สร้างสมาธิก็ได้สมาธิ สร้างปัญญาใช้ปัญญา ก็ได้ปัญญาและปัญญามันต้องถูกใช้ สมาธิมันต้องถูกใช้ สติมันต้องถูกใช้ถ้ามันไม่ถูกใช้มันจะไม่แกร่ง มันจะเป็นสมาธิขี้เถ้อ ขี้เลื่อย <laughs> สติขี้เลื่อยขี้เถ้อเหมือนมีดไม่ถูกฝนด้วยหินฝนอันคมกล้า ถ้าหินดีมันก็ฝนได้ดีมีดก็ เลี่ยมแผลบๆเลยแหละ ฉะนั้นปัญญามันต้องถูกใช้ ถ้าไม่ใช้มันไม่เกิดนะ ฉะนั้นเรียกว่าภาวนามยปัญญามันต้องใช้ภาวนา มันถึงจะสำเร็จ สำเร็จมรรคสำเร็จผลมันต้องถูกใช้ ออกไปเดินจงกรม ออกไปนั่งสมาธิ ออกไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ทำกิจวัตรข้อวัดปฏิบัติ ออกไปประพฤติปฏิบัติคุณงามความดี ในหลายข้อหลายอย่าง จะได้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ ฉะนั้นปัญญามันต้องถูกใช้ต้องถูกประกอบ มันถึงจะเกิดปัญญา ไม่งั้นจะเป็นขี้เถ้อ <laughs> ขี้เถ้อก็ขึ้นสนิมเกลอะ ขึ้นสนิมเกลอะกลังนะ ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะ มีดขี้เถ้อก็เรียกว่ามีดขี้เถ้อ <laughs> มีดขี้เถ้อนี่มีเยอะนะ ฟันอะไรก็ไม่เข้าฟันอะไรก็ไม่ขาด ลำบากคนฟันอีก แล้วก็ยังจะฟันอยู่นั่นแหละด้วยมีดขี้เถ้อนั่นแหละ และตัวที่จะเป็นลมตายก่อนที่กิ่งไม้ก่อนที่ต้นไม้จะขาด เพราะตัวไปใช้มีดขี้เถ้อปัญญาขี้เถ้อ สติสมาธิขี้เถ้อคือไม่ถูกฝึกถูกฝน ไม่ถูก นำมาเป็นหินลับปัญญาหินลับสติ หินลับสมาธิ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ฝาก บาลีนะ สองสามคำนี้ว่า อโมคัง ดิวสังกยิราอเปนะบะหุเกนวา วันหนึ่งวันหนึ่งเวลาหนึ่งเวลาหนึ่งนี้ อย่าให้มันสิ้นไปเปล่าๆสิ้นวันเวลาไปเปล่าๆ ต้องทำอะไรที่เป็นประโยชน์ ให้ได้อเปนะบะหุเกนวาไม่มากก็น้อย เมื่อวานนี้เป็นไงบ้างใครได้อะไรบ้างเมื่อวานนี้ เทียบอย่างนี้นะแล้ววันนี้จะได้อะไรบ้างที่เป็นประโยชน์ อย่าให้มันผ่านไปเปล่าๆโดยไม่เกิดประโยชน์อันใดกับชีวิตจิตใจของเราเลย ต้องทำให้มันเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อย อย่างวันวันหนึ่งอาตมาก็เนี่ย บิณฑบาต ลงไปจังหัน ลงไปเทศ นำสวดมนต์ แล้วก็ดูงานที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ตรวจงานตรวจการ แล้วก็ดูสอดส่องดูในวัดในวา เผยแผ่ทำไปทางเฟซบุ๊ก ทางวิทยุ หรือมีงานหนังสืออะไรที่จะต้องทำ ที่ค้างคาอยู่ก็ไปรีบทำมันซะ แล้วก็มีทางจงกรมที่ปัดกวาดไว้อย่างดี มีหน้าผาเป็นที่นั่งสมาธิ ดึกๆแล้วก็ลงมานั่งบ้าง มากน้อยก็ให้ได้นั่งบ้าง หรือเวลาจะนอนก็นอนไปกับสมาธิ <coughs> นอนไปกับสติ นอนไปกับสมาธิและก็ปัญญา ต้องใช้ตลอดเวลา ถ้าไม่ใช้มันก็ดับทุกข์ไม่ได้ ถ้าเราไม่ใช้สติเราไม่ใช้สมาธิเราไม่ใช้ปัญญาเรามันจะดับทุกข์ได้ยังไง สติสมาธิปัญญาผู้อื่นมาดับทุกข์ในหัวใจของเราไม่ได้ดอกนะ ไม่ได้เลย เป็นแต่เพียงชี้ทางบอกเท่านั้น ส่วนจะเอาดับทุกข์ในตัวเรามันต้องตัวเราเองเท่านั้นและเท่านั้น ไม่มีอื่นใดที่จะมาเนรมิต ประสิทธิ์ประสาทให้เราได้ ดิบได้ดี เพราะผู้อื่นไม่ได้หรอก แล้วก็เป็นไปไม่ได้เลย เป็นสิ่งที่เราพึงพินิจพิจารณาใคร่ครวญเอง นี่แหละอาตมาจึงต้องนำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟังกัน จะได้รู้ว่าวันวันหนึ่งเวลาเวลาหนึ่ง ต้องทำอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยต้องให้ได้บ้าง อย่าเอาแบบว่าผ่านไปแบบ ไม่ได้อะไรเลย ผ่านไปกับความชอกช้ำระกำทรวง ผ่านไปกับความเศร้าโศกเสียใจ ผ่านไปกับความเจ็บไข้ได้ป่วยกับสังขารร่างกายเฉยๆ เอามาพิจารณาเป็นอรรถเป็นธรรมบ้าง <coughs> เอามาเป็นเหตุให้เราได้สร้างบุญสร้างกุศล บ้างว่าเราแก่แล้วเราป่วยแล้ว เราต้องรักษาใจของเราทำบุญทำทาน สร้างคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่าได้หย่อนลงไปเลย อย่าได้ยานลงไปเลย อย่าได้เขวเลยเราต้องมุ่งแน่วตรงต่อทางของพระพุทธเจ้า ที่ท่านพาดำเนินมาสอนมาอริยสัจสี่มรรคแปด ท่านก็พูดเรื่องทุกข์เราก็พิจารณาทุกข์ ท่านพูดเรื่องเหตุให้เกิดทุกข์เราก็นำมา ละเหตุให้มันเกิดทุกข์ ท่านพูดเรื่องความดับทุกข์เราก็ทำให้แจ้ง ซึ่งทางที่จะเดินไปสู่ความดับทุกข์ ท่านพูดถึงข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เราก็ต้องเจริญให้มากๆเราต้องออกมาทำ ถ้าเราทำความเจ๋งก็จะมีความกล้าก็จะมี ฉะนั้นโบราณอีสานนึกมาโอ้ยเอื้อยใช่มันเจ๋งเนาะ อ้ายก็ใช่มันเจ๋งเนาะ อีพอก็ใช่มันเจ๋งหลายหลายเนาะ หากินเจ๋งเจ๋งอีแม่ก็เจ๋งคักตำหูก็เจ๋งให้นั่นก็เจ๋ง ครูบาอยู่วัดเพิ่นก็เจ๋งเจ๋งเด้ สร้างวัดสร้างโบสถ์เจ๋งคือหยังนี่สวดมนต์เพิ่นก็เจ๋งเจ๋ง คำว่าเจ๋งนี้ มันมาจากการที่จะ ทำที่คิดจะทำ สติจะเกิดสมาธิจะเกิดความเพียรก็จะเกิด อะไรอะไรก็จะเกิดขึ้นมาจากการคิดที่จะทำและทำนี่แหละฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ปัญญาเกิดจากการใช้ สติก็จะเกิดจากการใช้สติสมาธิก็เกิดจากการใช้สมาธิ ปัญญาก็จะเกิดจากการใช้ปัญญา สิ่งเหล่านี้จะต้องเกิดจากการประกอบหรือการใช้ขึ้นมา ถ้าไม่ประกอบไม่ใช้ขึ้นมาก็จะไม่เกิดก็จะเป็นขี้เถ้อ <laughs> มีดขี้เถ้อปัญญาขี้เถ้อ ศีลสมาธิขี้เถ้อ มันเกลอะมันกลางมันเน่ามันเหม็นเหมือนน้ำเน่า น้ำเนี่ยมีประโยชน์แต่น้ำเน่าเลยจะเป็นโทษทันที เหมือนน้ำโรงงานที่มันออกมาเน่าๆไม่กลั่นไม่กรอง ก็เหม็นเป็นโรคเป็นภัยอีกต่างหาก ฉะนั้นถ้าประกอบให้ดีกลั่นให้เป็นน้ำสะอาดก็จะใช้งานได้เลย หัวจิตหัวใจของคน ก็แบบเดียวกันนี่แหละ ต้องใช้ ปัญญาต้องใช้สติสมาธิให้มาก อย่าคิดว่าไม่ต้องใช้ ต้องใช้กับตัวเราเมื่อเราเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา กับสังคมกับประเทศกับโลกให้เราใช้สติสมาธิปัญญา อันนี้เรียกว่าเจ๋งจริง เจ๋งจริงเยี่ยมจริง ไม่ใช่ รอฟังแต่เขารายงาน <laughs> ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนรอฟังแต่เขารายงานมันเหมือนไม่มีหูไม่มีตานะ เขายังไม่ได้รายงานมาอย่างนี้ฟังเนี่ย หูก็มีตาก็มีต้องรอใครรายงานอีกอยู่เหรอนะ ผู้เป็นผู้นำก็พึงมีหูตากว้างไกล ที่จะพินิจพิจารณาในวันหนึ่งแต่ละวัน โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะวันวันหนึ่งอย่าให้มันผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ ต้องทำอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์กับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ กับตัวเองกับชีวิตจิตใจของเราเองไม่มากก็น้อย วันนี้ยกบาลีอโมคังดิวสังกยิราอเปนะบะหุเกนวา อย่าปล่อยให้วันเวลา มันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เลย พึงทำอะไรบ้าง พึงตั้งสติสมาธิปัญญาขึ้นไว้เลย ต้องทำให้เป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยต้องให้มันได้แน่ๆในแต่ละวัน อันนี้พวกท่านทั้งหลายได้ฟังเป็นคติธรรมนะ สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนขอความสุขความเจริญความสวัสดิมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปเอาล่ะวันนี้อาตมาพระมหาธินาถคติโร พร้อมกับธรรมะจากภูผา สมควรเจเวลาแล้วละจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร